เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผม วันนี้ก็มาในช่วงของ อวาตาร์ รีวิว patch สี่จุดศูนย์จุดแปด นะครับ มาในรีวิวอวตารของ Maliken นะครับ ชื่ออวตารก็คือ Fusion Maliken นะครับ เปิดขายวันที่ เจ็ด พฤษภาคมไม่ทราบวันปิดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสองนาฬิกา ราคา หกร้อย จี ซี นะครับผม ตามนี้นะครับ มาดูท่าทางหรือการเดินของ Maliken กันเลยนะครับดูรอบตัวก่อนดีกว่านะครับ จะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งรอบตัวของ Maliken นั้นต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับเกมเกมหนึ่งนะที่ผมเคยเล่นมานานมาแล้วนะครับ เกมนั้นลงท้ายขึ้นต้นด้วยขึ้นต้นด้วยตัว P ลงท้ายด้วยตัว T นะครับผมคำคำนั้นนะครับโอเค พอทายแล้วกันเนาะบายๆแล้วกันทุกคนสามารถไปหาดูได้นะครับ เหมือนจริงๆนะไอ้รถสีดำตัวนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ร่างกายก็ประกอบไปด้วยเนื้องอกที่โผล่ออกมานะครับ มือมือถือดาบแต่ไม่ได้ถือดาบนะครับ เป็นแบบเป็นเนื้องอกที่เอาไว้จับดาบนะครับ ดาบมีแสงสีแดงตรงนี้นะครับ ผ้าคลุมก็จะเป็นเอ่อแบบเท่ๆขาดๆหน่อยๆ หัวโล้นๆนะครับ ตาสีส้มๆ มีไฟแลบๆออกมานะครับ ประมาณนี้ โอเคไหมดูท่าเดินกันครับ
Painful conquest. The demon army must replenish its ranks.
โอเคคำพูดก็ประมาณนี้ นะครับ
This fusion is fitting for the Lord of the Hellborn. My wits and blades are razor sharp. People always complain I throw my weight around,
โอ เคครับผม
but now I could do it literally.
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ
Walk a cruel path.
ท่าเดินหรือว่าการพูดการจานะครับ มาดูตอนตีกัน
My powers run deep.
นะครับ ผมก็เป็นการฟาดไปนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับเพื่อ
Show all that Maliken is a name to be feared.
เพื่อ เพื่อ นะครับผม โอเค แล้วก็ตอนปาดาบ skill หนึ่งนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ นะครับผมประมาณนี้รองรองรุมเวลาบิงก็จะเป็นแบบนี้ครับเออดูกันอีกทีนะครับผมเพื่อประมาณนี้นะครับนะครับผมโอเค
My
ที่เด็ดอยู่ที่ skill สองครับผมมาผมจะทำให้ดูเปรียบเทียบให้ดูเลย
The demon army must replenish its ranks for the fused army!
นี่คือ skill สองนะฮะ นี่นะครับก็นี้ก็คือแบบปกติ
My capabilities have been increased.
อันนี้ก็ คือ skill สองสีน้ำเงินนะครับ นี่เลยสีน้ำเงินก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่เลยตัวเป็นสีน้ำเงินจากปกติเป็นสีแดงนะครับคราวนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน เลย
This fusion is fitting for the Lord of the Hellborn.
นี่นะครับประมาณนี้ นะครับผม
My capabilities have been increased. I will show all that Maliken is a name to be feared.
นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับสีน้ำเงินนะครับ มาดูตอนปาดาบกัน อันนี้ปาดาบแบบปกติก่อนนะครับ
The demon army must replenish its ranks.
เดี๋ยวผม มาดูปาดาบสีน้ำเงินกัน นะครับดูภาพช้ากันอีกทีนะครับ นะครับผมโอเคมาดูตอนบิงกันครับจะเป็นยังไง ดูตอนบิงแบบปกตินะครับ นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับปุ๊บเข้าไปแล้วก็เป็นแสงสีแดงดูอีกทีนะครับ โอเคครับผมมาดูฝั่งนี้กัน เป็นแสงสีน้ำเงินนะครับคราวนี้ นะครับผมจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีเขียวล่ะมาดูกันครับ นี่นะครับผมเป็นสีเขียวก็จะเป็นก็จะเป็นการถือดาบแบบนี้นะครับผม นี่ถือดาบแบบนี้เลยค่อนข้างสวยนะครับ
Show all that Maliken is a
นี่เลยนะครับ
feared.
มาดูโดยรอบกันครับผม นี่คือตัวปกตินะฮะ
Razor sharp.
นี่นะครับ
My capabilities have been increased.
นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ โอเคมาดูตอนปาดาบกันครับ
This fusion is fitting for the Lord of the Hellborn.
นะครับอันนี้สีแดงอันนี้สีเขียว
Blades are razor sharp.
โอ้ โอ้เหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับดูสีน้ำเงินนะครับเอาใหม่เอาใหม่เราดูสีน้ำเงินนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนกับปกตินะครับ ก็แค่เป็นแบบลำแสงสีน้ำเงินแต่สีเขียวๆสังเกตดีๆนะครับเหมือนมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างครับ นี่เหมือนมีลำแสงอะไรสักอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวดูกันภาพช้ากันนะครับ นี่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 เห็นไหมเออเป็นแบบนั้นนะครับผมสวยอยู่นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะดูภาพช้ากันทุกตัวเลยครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมใช้ได้เท่เท่เท่โอเคครับเปรียบเทียบกันทั้งสามตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับโอเคถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ โอเคครับผมส่วน skill สามนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายจนเกินไปนะครับผมขอข้าม skill สามไปแล้วกันมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยครับ skill สามมันเป็น skill ติดตัวเฉยๆเนาะไม่รู้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมไหมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นนะผมไปลองเล่นดูแล้วก็ไม่เห็นโอเคครับเรามาดูที่ ulti กันเลย โอเค ulti เดี๋ยวผมจะลองเป็นสามแบบนะครับแบบอ่าแบบน้ำเงินแบบปกติแล้วก็แบบสีเขียวนะครับเรามารอดูกันจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือแบบปกตินะครับ โอ้โห อย่างเท่เสียงอย่างเท่เลยอะนะครับผมโอ้โหดูดิ แม่งโคตรเท่เลยแต่ใครจะไม่อัพดาบน้ำเงินวะดูเท่มากดูดิ อุ้ย โอ้พระถังโอ้พระเจ้าเจ้าจอร์จมันเท่อะไรขนาดนั้นวะ เชดดูตัวนี้นะครับ โอ้ยดาบน้ำเงินนะครับอันนี้โอ้ย โคตรเท่เลยอะ
The demon army must replenish its ranks.
โอ้โห ดูนะครับ ดาบเขียวโอ้โหอย่างเท่ อะไรจะเท่ขนาดนั้นพระเจ้า โห สุดยอดว่ะอึ้ง สุดยอดร่างนี้อึ้ง อึ้งแบบอึ้ง คะแนนนี้ผมขึ้นเพราะอันติเลยจริงโอ้โห ดูตอนมันหายกันนะครับ โหแบบ เท่มากอ่ะโดยเฉพาะร่างนี้ โอ้โหพระเจ้า ดูครับดูร่างนี้กัน โอ้โห ไปดูตอนเฟียกันครับโอ้โหร่างนี้สุดยอดดูนะครับ โอ้โหแล้วตอนเปิดอันติอย่างเท่อะโอ้โห เสียงแม่งแบบกระหึ่มมากดูครับ
Walk a cruel path. My powers run.
โอ้โหโฮงโฮงนะครับผม
This fusion
โอเคเราไปดูตอนตีหรือว่าตอนอันติตอนตีนะครับ นี่อันติสีเขียว โอ้โหเท่ว่ะโอเคครับเราไปดูตอนตีกันจะเป็นไงนะครับอันนี้คือตีปกตินะครับ โอเคก็เป็นลูกไฟสีแดงนะครับอันนี้ลูกไฟสีน้ำเงินอันนี้ลูกไฟสีเขียวนะครับ โอ้แม่งเท่มากอ่ะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอ้สุดยอดแห่งความเท่ จะเท่อะไรขนาดนั้นพระเจ้า โอ้โห โอ้เท่มากโอ้หยุดพูดคำว่าเท่ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้โหพระเจ้า โอเคครับมา เปลี่ยนดูดิปลาดาบไปเป็นไงนะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับปลาดาบ เหมือนเดิมนะครับสำหรับปลาดาบ โอเคหรือเปลี่ยนวะเราลองดูกันนะครับโอ้เท่มาก โอเคครับไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคไม่เปลี่ยนนะครับผม ไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนแค่แบบตวัดดาบแรงขึ้นโอเคเรามาดูตอนตายกันนะครับ โอ้เท่มาก เท่เท่เกินคำบรรยายเท่จริง โอ้เท่สุดๆโอ้พระเจ้าเอ้ยฆ่าสแม็กดาวก่อน
Corruption will flow and blood will boil.
โอ้โหพูดนานมากดูใหม่อีกทีนะครับ
Corruption will flow and blood will boil.
โอเคครับก็คือตวัดดาบแล้วก็
Corruption will flow and blood will boil.
โอเคประมาณนี้นะครับผม โอ้โหสวยมากอีกทีครับ
Corruption will flow and blood will boil.
โอเคแล้วถ้าเกิดเราแปลงร่างล่ะ
Corruption will flow and blood will boil.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค
For the fused
มาดูตอนตายกันนะครับตายแบบสีเขียวก่อน
will show all that Maliken is a name to
อ๋อก่อนตายผมให้คะแนนก่อน โอ้พูดไปถูกไปไปต่อไม่ถูกเลยอ่ะก็คือโอ้มันสวยมากสวยจริงๆสวยแบบสวยเวอร์โอเคก่อนก่อนจะตายเราต้องฆ่าก่อนถูกไหมเออลืมโอ้สวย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 จนอึ้ง โอเคครับมาเราฆ่าเขาก่อนเนาะ
Corruption will flow and blood will boil.
โอเคครับเราฆ่าเขาก่อนเราฆ่าเขาก่อน
This fusion is fitting for the Lord of the Hellborn. Smackdown. Unstoppable domination.
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับไอชอบโบ population อะไรสักอย่างนะครับโอเคดูตอนตายกันครับผม
Wits and blades.
แล้วก็ตายไปนะครับผม
Demon army must replenish.
แล้วก็ตายไปนะครับถ้าเกิดเราแปลงร่างอยู่แล้วเวลาตายจะเป็นไงครับ เออร่างจะหายไปเลยครับแล้วก็ตายลงไปนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยว่ะผมให้สิบคะแนนเต็มครับร่างนี้ สิบคะแนนเต็มจริงๆสวยสวยมากไปหาซื้อจับจองได้นะครับโอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบายซิกรัต thank you for watching ครับโชคดีครับ
Nuorille sanoja kes.